ทองประกายแสดเพิ่ง on air เมื่อวานตอนแรกกระแสดีมากพี่สนได้ดูไหมคะ EP แรกเป็นไงบ้าง
ยังไม่ได้ดูเลยว่าจะไปดูย้อนหลังอยู่ครับ
แฟนๆเขาบอกว่าแค่ EP 1มาก็คือกลิ่น mass มาเลยค่ะพี่สน
มันจะค่อยๆไล่ step ความรุนแรงขึ้นมาเรื่อยๆ
เออ
แต่พอถึง part ผมเนี่ย
อะอยาก
ผมว่าค่อนข้างแรงเลย
มันแซ่บขนาดไหนสำหรับทองประกายแสดเวอร์ชันนี้ค่ะ
แซ่บขนาดผมเล่นเองผมยังอายเองเลยฮะคือมัน เขาเรียกว่าเหมือน เป็นยกระดับเป็นมาตรฐานใหม่ของละครไทยเลยแหละ
อย่างตอนถ่ายทำเนี้ยค่ะ มันมีแบบว่าอะไรที่เราต้องปรับเยอะไหมคะพี่สนสำหรับเรื่องนี้
คือใบเฟิร์นเขาเล่นดีมากอยู่แล้วนะครับเราก็เล่นกับเขาเนี่ยผมรู้สึกว่าเราเหมือนได้เรียนรู้การแสดงไปด้วยในตัวนะครับแล้วก็คือในกองเนี่ยเป็น มันมีหลายมุมหลายอารมณ์มากๆนะครับใน part ผมเนี่ย ผมว่ามันสนุกนะมันฮาด้วยแหละนะครับ
กลัวคนดูจะอินไหมคะแล้วแบบว่าเกลียดนอกจออะไรอย่างเงี้ย
ก็เกลียดผมเบาๆนะครับ ก็น่าจะเกลียดบ้างนะแต่ว่าเกลียดเบาๆครับ
แต่หลังจากนี้จะมีเพิ่มระดับเลเวลไปถึงขั้นไหนที่แบบว่าคนดูจะอินถึงขั้นที่แบบว่าโอ๊ยไม่เอาเลยอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
มันอาจจะไม่ถึงไม่เอาเลยแต่ก็ค่อนข้างแรงคือผมว่าในเรื่องเนี่ยผมน่าจะเป็นหนึ่งคนที่น่าจะแรงที่สุดแล้วนะ ใช่ใช่
ถือว่าพลิก character พี่สนเลย
ก็พลิก character นะครับเพราะว่าเหมือนตอนที่รับละครเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าจะแรงขนาดนี้นะฮะแต่ว่าเขาอยากให้บทมันเข้มข้นนะฮะก็เลยขยี้แล้วก็ ใช้ได้ครับผมว่าผมเล่นมาผมก็สนุกนะเรื่องเนี้ยครับ
ตอนเขาถามกับเฟิร์นเฟิร์นได้บ่นอะไรพี่สนบ้างไหมคะแบบ เล่นรุนแรงเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บ่นอะไรหรอ อ๋อไม่บ่นไม่บ่นไม่บ่นน้องน่ารัก ครับผม
แล้วอย่างในเรื่องนี้จะได้เห็นพี่สนแบบว่า ร่างทอง
ไม่นิดหน่อย แบบแวบๆไม่เยอะไม่เยอะครับ
ก็เห็นแบบพี่สนฟิตมากช่วงนี้
ก็ฟิตบ้างไม่ฟิตบ้างครับ มีช่วงที่แบบแผ่วไปบ้างก็มี
มีแบบว่าแฟนๆเขาแบบว่าอยากจะเห็นแบบเหมือนตอนนี้ดาราชายหลายท่านเขาค่อนข้างที่จะโชว์ความเป็นร่างทองอยากเห็นในร่างทองเวอร์ชันของพี่สนบ้าง
อ่า ก็อาจจะมีนะครับในอนาคตผมก็กำลังปั้นๆอยู่นะครับแต่ว่ามันก็ต้องค่อนข้างแบบมีวินัยจัดพอสมควร
พี่สนยูขอถามเรื่องแมวหน่อยว่าตอนนี้แบบแชร์กันทั่วโซเชียลเลยเขาบอกว่าความน่ารักของน้องแมวเลยรู้สึกยังไงบ้างที่แบบคนก็รักน้องแมวเรา
คือรู้สึกดีอยู่แล้วนะครับด้วยความที่เราเป็นพ่อแมวเนาะมีคนมาชื่นชอบแมวเราเราก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณแฟนๆมากๆเลยนะครับน้องแมวผมคือแบบ มันไม่ได้ดังแค่ในเมืองไทยนะมันดังแบบระดับโลกเลยแหละมีแบบฝรั่ง ไปลงเพจนายแก๊กไปลงเพจดังๆเยอะแยะเลยก็รู้สึกดีใจมากๆครับ
ตอนนี้เรามีทั้งหมด2ตัวใช่ไหมคะ
มีทั้งหมด2ตัวครับ
อนาคตมีแผนจะแบบเลี้ยงเพิ่มไหม
ยังก่อนนะแค่2ตัวก็วุ่นแล้วนะครับอยากให้ผมส่วนตัวเนี่ยผมอยากจะให้ ความรักกับ2ตัวนี้ให้มากที่สุดนะฮะผมก็เลยยังไม่อยากมีเพิ่มตอนนี้
สองตัวมันนิสัยแตกต่างกันมากไหมคะ
ก็ต่างกันครับตัวหนึ่งจะค่อนข้างกวนอีกตัวหนึ่งจะค่อนข้างเก็บตัวแต่ก็อ้อนเก่งทั้งคู่ครับ
เวลาลูกอ้อนเราในฐานะพ่อแมวเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ต้องให้สิครับอยากได้อะไรก็ให้ครับระดับนั้นเลย
ก็คือให้หมดทุกอย่าง
ใช่คือแบบ ผมให้จนผมต้องรู้สึกว่าผมต้องหยุดให้แล้วแหละเพราะว่าน้องเริ่มอ้วนมากแล้วนะฮะเริ่มตอนนี้ไขมันเริ่มเยอะมากๆแล้วนะฮะ
ส่วนมากน้องอ้อนเอาอะไรมีแบบขนมแมวเลียหรือว่าอาหารเปียกอะไรอย่างเงี้ย
คือน้องกินอาหาร ได้ทุกอย่างนะคือแบบเขาไม่ได้อ้อนเอาอะไรเป็นพิเศษก็คือขออาหารเขาหิวอะแต่เขาแค่หิวบ่อย ครับ
พอเราลงในโซเชียลแบบนี้มีพี่เลี้ยงแบบออนไลน์บ้างไหมคะแบบมาช่วยเลี้ยงแมวเราอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยมีคนมาทักมาเพียบเลยอะไรเงี้ยมีคนอยากซื้อต่อด้วย นะครับคือมีมาหลากหลายแบบมากๆนะครับแต่ว่าก็เป็นคืออ่านแล้วก็รู้สึกยิ้มตามไปเพราะว่า เขามาชมน้องแมวของเราอะนะฮะ
แล้วแบบมีทักที่แบบว่ามันไม่ค่อยดีกับเรามีไหมคะ
ไม่มีนะผมว่ามันมีแต่ part ดีๆมันเป็น part moment มอบความสุขมอบความรู้สึกดีๆให้กันนะครับ
แล้วแมวสองตัวก็คือเป็นเพศอะไร
เป็นตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งตัวผู้เป็นพ่อตัวเมียเป็นลูก
ตอนนี้ทำหมัน
ใช่ ทำหมันแล้วครับน้องแก่แล้วครับน้องอายุ13แล้ว12 13แล้วครับ
ตอนนี้ก็คือทาสแมวเต็มตัวเลย
ใช่ทาสแมวเต็มตัวเลยนี่ก็คิดถึงแมวอยากกลับบ้านไปอ้อนแมวแล้ว
อ๋อ
ครับ
มีแผนจะเพิ่มไหมคะ
ยังก่อนคืออยากจะให้ความรักกับ2ตัวนี้ให้มากที่สุดก่อนนะครับกลัวว่าเอาน้องใหม่มาเนี่ย เดี๋ยวน้องจะงอน ครับ